โยโย่สวัสดีฮะชาวเกม BB Racing ทุกท่านนะฮะ วันนี้ผมก็จะมานะ แข่งรถนะฮะ นะกับเกม บี บี เนาะซึ่งวันนี้ผมก็จะเอารถเจ้า Beach Buggy นะฮะ Beach Buggy นะฮะ อะไรนะ Beach Buggy ชายหาดเนาะซึ่งเป็นรถคันนี้หรือว่าเป็นรถคันแรกเลยก็ว่าได้เนาะซึ่งผมก็จะเอาเจ้า นะฮะผมก็จะแต่งมันให้มันเป็นแบบว่านะลายสีดำนะสีดำแล้วก็ ดอกซากุระนี่ก็เอาสีชมพูอ่อนนี้ครับผู้ชมนะโอเคครับก็จะเป็นแบบว่านะรถแบบว่าแนวซากุระเนาะชมเนาะเดี๋ยวก็จะไปเริ่มเล่นกันเลยเนาะซึ่งอาวุธนี่ผมก็จะใช้หนามนะเอามาลงแทนนะฮะเจ้ากระทิงเนาะเดี๋ยวก็จะไปเริ่มเล่นกันเลยป่ะเดี๋ยวก็จะมาเล่นเลยด่านเนี้ย นะด่านคาวบอยซึ่งของผมจะเสียเปรียบตรงที่ว่านะ นะ speed นะจะจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะจังหวะนี้ป่ะ ปุ๊บเลยฮะผมก็เลยต้องเอาตัวละครที่แบบว่าต้องใช้ความเร็วแล้วจังหวะนี้มามาจังหวะนี้มาก็อยู่อันดับหกเหมือนเดิมฮะก็ไม่ขึ้นสักทีฮะจังหวะนี้มาโอ้โหมาคือเลื่อนอยู่อันดับสี่สักทีโอ้โหพี่แกโอ้โหเจ้าอะไรนะ อะไรนะมันชื่อเฮียอะไรนะผมลืมชื่อแล้วเออ อะไรฟอฟอสักอย่างนะเออเจ้ามนุษย์ต่างดาวก็แล้วกันนะผู้ชมนะแกก็ใช้นะฮะทำให้รถลอยนะจังหวะนี้มาชนโอ้โหเจ๊เปิด ulti เลยเหรอเนี่ยฮะ อืมเจ๊เปิด ulti เลยเป็นไรจังหวะนี้โอ้โหโอ้โหนะอยู่อันดับหกไอ้อย่างนี้ก็เสียเปรียบดีวะ จังหวะนี้มา ได้หลุมดำฮะจังหวะนี้เนาะเราให้หลุมดำเต็มก่อนนะ จุ๊บไม่ต้องเต็มแล้วฮะจังหวะนี้วับมาอยู่อันดับห้าจังหวะนี้มา ขอขึ้นเร็วๆๆไวๆหน่อยเร็วๆๆชุบแล้วเปิดวอตำรวจเลยแล้วกันนะผู้ชมแล้วจังหวะนี้มา มาเล็งเล็งเลยจ้าลูกจ๋าจังหวะนี้วืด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 เลยตึ้งตึ้งฮ่ายิงไม่โดนหรอกจ้าฮะถึงจะยิงโดนแต่ก็ไม่เป็นไรนะจังหวะนี้มา ปาดนี้พาอยู่อันดับหนึ่งสักทีของมาได้ฮะจังหวะนี้บีโอเอ๋ยจังหวะนี้โอ้ยตุ๊บเรียบร้อยแต่ก็ได้อยู่ครับจังหวะนี้แล้ว แล้วผมบอกเลยรถคันนี้เขาจะอ่อนแอแล้วแต่ก็เอาเหอะนะ ชุบวางได้แล้วชมจังหวะนี้วางหนามโอ้โหโดนไปตัวหนึ่งเสร็จโจรแล้วจังหวะนี้เออเฮ้อ โอ้โหมนุษย์ต่างดาวก็โดนแล้วเออเจ้าบีซอผมจำชื่อได้แล้วแล้วก็มิกะก็ไปโดนโอ้ย ติดเฮียอะไรวะเนี่ยจังหวะนี้แล้วอะไรก็ได้ฮะโอ้โหรอ ไล่โล่ตำรวจนะผู้ชมนะจังหวะนี้ได้โล่ฮะจังหวะนี้มาเปิดแล้วฮะจังหวะนี้ หมดเทวดาอีกทีฮะโอ้โห คอมโบกันเลยไปแล้วจังหวะนี้นำมาได้ก็นำมาเลยนะจ๊ะจังหวะนี้มาขึ้นไปแล้วฮะจังหวะนี้โอ้โหแม่งไม่ได้อะไรเลยจังหวะนี้มา แต่ก็อยู่อันดับหนึ่งได้อยู่ฮะจังหวะนี้แล้วอย่าให้ใครนำมาได้นะเว้ยจังหวะนี้มาโอ้โหเสือกไม่ได้อีกอะ มาเรื่อยๆอย่าวับโอเคฮะนะ ก็อยู่อันดับหนึ่งนะ <laughs> ซึ่งบางทีที่เราเล่นไปนี่บางทีเราอาจจะเจอคู่ต่อสู้แบบว่านะวับมานะเออถ้าวับมานี่เป็นเรื่องเลยไม่ล่ะจังหวะนี้มาส่วนมากคนไทยจะไม่ค่อยเล่นเกมนี้นะผู้ชมนะมันดูแบบว่าเด็กๆหรือเปล่านะในเกมนี้ผมไม่รู้นะมันดูแบบว่านะ ผู้ใหญ่จะไม่ค่อยชอบกันนะผมก็นะชอบเหมือนกันนะเออนะสนุกเหมือนกันนะเว้ยจังหวะนี้มาโอ้โหแม่งไปทางลัดกันหมดเลยก็ไม่เป็นไรเนาะอยู่อันดับสี่โอ้โหแม่ง มา ลดลงมาอยู่อันดับห้าจังหวะนี้โอ้โหโอ้โหไม่เป็นไรมีโล่ป้องกันอยู่ฮะจังหวะนี้โอ้โอ้ ไอเวนโหยเนาะเนาะเนาะจังหวะนี้มา อะไรก็ได้ฮะอะไรก็ได้โอ้ขอบคุณที่ชนช่วยนะจังหวะนี้มาอะไรฮะโอ้โหตำรวจมาแล้วจังหวะนี้มันต้องแบบนี้ครับโอ้ นะโอ้โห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 นะโอ้โหกูงงไปหมดเลยไหมนะนะ โอ้โหไอสัตว์แม่งขับรถทุเรศทุรางชิบหายเลยในแบบเนี้ยในเวลาแบบนี้นะ เร็วๆอะไรก็ได้อะไรก็ได้เออโอ้โหได้วอตำรวจฮะจังหวะนี้เนาะได้วอตำรวจนะผู้ชมจังหวะนี้มาขอเร่งไปก่อนเลยนะกันนะครับจังหวะนี้ปุ๊บ นะ รถคันนี้ผมบอกเลยจะเสียเปรียบไหมมันก็เสียเปรียบอยู่นะ มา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 โอ้โหโอ้ยวับมาเลยครับผู้ชมช่วงเวลานี้มาอยู่อันดับสามโอ้ย ก็จะเซ็งเป็ดเลยป่ะผมขอกดใช้อันติเลยฮะถึงไหนถึงกันแล้ว ใช้ก่อนได้เปรียบมาจังหวะนี้เนาะมาจังหวะนี้มา ปุ๊บอะไรก็ได้โอ้โหหมดเทวดาฮะมาที่ต้องการแล้วจังหวะนี้มาเร็ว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 อันดับสองกับเขาสักทีเถอะนะจังหวะนี้มาปาดฮะอยู่ในถ้ำอุโมงค์หิมะนะฮะจังหวะนี้มาไม่ต้องกลัวนะฮะอะไรมาชนก็ไม่ต้องกลัวนะฮะเราเป็นร่างหมดเทวดาอยู่จังหวะนี้ วางหนามเลยไหมล่ะเออใครมาโดนหนามก็โชคดีเลยแล้วกันนะฮะจังหวะนี้แล้ว นะความพยายามโอ้โหไอ้เย็ดเป็ดเอ้ยระเบิดมึง โอ้โหเจ้าคลาสมึงมาใช้ทำหาอะไรตอนนี้วะเนี่ยโอ้โหนะเจ้าคลาสนะผู้ชมนะโอ้โหผมบอกเลยโคตรจะเสียเปรียบเลยเอารถคันนี้มานะมันไม่ค่อยแรงเออนะก็แบบนี้นะเนาะ มาอะไรฮะโอ้โหได้โล่นะ ไม่มีแบบว่า warp เลยเหรอฮะแบบ warp อะหลุมดำอะโอ้โหโดนแซงกันไปหมดอะไรกันวะเนี่ยจังหวะนี้มามาพยายามความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะจังหวะนี้มาจังหวะนี้มาวอตำรวจมาที่เฮ้ยเฮ้ยจังหวะนี้มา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 อันดับสองสี่โอ้อันดับสี่เวนล็อก นะ เวนล็อกเลยไปแล้วโอ้โหแม่งนะ ถ้าผมว่าถ้าถ้าแบบว่าชายหาดมันไม่ใช้เจ้าอะไรนะอันตินะผมบอกเลยผมมีโอกาสที่จะแซงได้อยู่นะจังหวะนี้มาต่อไปก็จะเป็นด่านโจรสลัดนั่นเองยุคของพวกทะเลโจรสลัดนะฮะมาจังหวะนี้มาบอกนะฮะรถคันนี้นะอย่าอย่าอย่าดูถูกเลยก็แล้วกันนะฮะจังหวะนี้มาวุบนะฮะขึ้นมาทางลัดฮะวุบมาทางขึ้นคอทีนจังหวะนี้มาอยู่ในบนเรือจังหวะนี้อะไรก็ได้อะไรก็ได้นะโอ้โหก็เป็นโล่นั่นเองนะผู้ชมนะ มากดใช้เลยฮะจังหวะนี้โอ้โหใครเพิ่มมาอีกแล้วเนี่ยเอ้ยไม่ต้องมาเพิ่มตอนนี้ก็ได้ฮะมาจังหวะนี้มา ได้วอลตำรวจนะก็แบบนี้แหละผู้ชมมาเป็นที่ต้องการเฮ้ยเจอไอ้ฉลามด้วยฮะหรือว่า shark นั่นเองเลยจังหวะนี้มา อะไรก็ได้อะไรขอเป็นหนามโอเคฮะหนามเฮ้ยอย่างนี้ก็เข้าโอ้โหมันจะเก็บไปหาพอก จะเก็บไปทำไมวะเนี่ยโอ้ยผมบอกเลยถ้าได้หนามแล้วเอามาปล่อยตรงถ้ำเนี่ยโคตรจะได้เปรียบเลยนะเว้ยผมบอกเลยนะ มาเจอแบบนี้โคตรจะ บ้าตายแล้วเออนะผู้ชมผมไม่รู้จะพูดยังไงบรรยายความขยายเนื้อความยังไงแล้วเร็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 ว มาของจริงเขาแบบนี้นะฮะจังหวะนี้ขึ้นคอหินโอ้ย มามาเร็ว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  โอ้โหโอ้แต่ก็พยายามสูงความพยายามสูงครับผู้ชมถึงแม้จะบังหน้าบังตาแต่ก็ไม่เป็นไรนะจังหวะนี้มาโกรธแม่งเลยมาอินฟอร์ตี้เลยเวลาจังหวะนี้มาปุ๊บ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 จังหวะนี้แล้ว มีทางเดียวผมคือผมอยากได้หลุมดำอ่ะเออได้ป่าวะฮะ หลุมดำโอเคฮะไม่ใช่หลุมดำหนามเว้ยมาจังหวะนี้ผมเปิด ulti เลยแล้วกันเนาะไม่ขอพูดอะไรเยอะละจังหวะนี้โอ้โหมึงก็วางหนามตรงนี้เนาะโอ้โหแม่งดีเหลือเกินนะจังหวะนี้มา โอ้โหหนามก็หนามเหอะฮะผมก็มีกล่องปฐมพยาบาลเนาะก็ปกป้องอะไรได้อยู่อะจังหวะนี้มา หมดเวลาฮะจังหวะนี้เรียบร้อยจบเฮ้อ จบเลยไม่ล่าจบเลยไม่ล่าจังหวะนี้โอ้โหก็อยู่อันดับหนึ่งนะฮะโอ้โหอย่าดูถูกนะเว้ยนะ นะเราก็ได้เปรียบอยู่นะเดี๋ยวก็จะมาเล่นในด่านไดโนเสาร์มาเดี๋ยวจะเล่นด่านนี้ด่านสุดท้ายวันนี้ก็จะเล่นสี่เกมเลยแล้วกันนะจังหวะนี้มา โอ้โหเจอรถฟาร์มไก่นะหรือว่าไข่ไก่นั่นเองขายไก่ครับขายไก่ฮะแล้วก็บาจานะบาจาบาจาอะไรนะบาจาบัสเตอร์ครับผู้ชมนะใช่ป่าวะอะไรเตอร์เตอร์สักอย่างบาจาอะไรสักอย่างอะจังหวะนี้ไม่กลัวครับไม่กลัวครับลุยอย่างเดียวฮะโหหน้ากากเหลือหายไปซะอีดอกเลยจังหวะนี้มา ไล่กันไปเวลาจังหวะนี้ขึ้นสูงนะฮะจังหวะนี้สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นวูบ วิบวับ วิบวับจังหวะนี้นะฮะผู้ชมวิบวับเลยไม่ได้จังหวะนี้ขึ้นแล้วปุ๊บเล็ง auto auto เลยไม่ละ auto โอ้โห auto เลยไม่ละกูเหยจังหวะนี้ป่ะโดนหนามกูเหอะโอ้โหโอ้โหตุ้มนะโดนระเบิดเลยไหมล่ะ หรือว่าลูกบอล โบกันกี่นะฮะลูกบอลอะไรนะกันกุงกันกี่อะไรผมลืมชื่อละเออจากเรื่องดราก้อนบอลนะมันคล้ายๆแบบนั้นแหละแต่แบบว่านะ เสกอยู่ที่แบบว่าอยู่ไหนก็ได้อะก็แบบว่าใส่เสกใส่ฝ่ายศัตรูได้ฮะเออนะ เออจะเข้าใจกันนะจังหวะนี้ป่ะ อะไรก็ได้โอ้โหหลุมดำมาได้จังหวะนี้ฮะเดี๋ยวก็จะมาใช้กับทางรัฐนะโอ้โหแอกรีโรเลอร์นะแอกรีอะไรนะสักอย่างอะเออเจ้าอะไรนะราชาโจรสลัดนั่นเองนะจังหวะนี้มาวูบอะไรฮะไม่ได้แดกผมหรอกจ้าจังหวะนี้มาเปิดอังตีเลยฮะเปิดอังอุงอังตีเลยจังหวะนี้มา มาจังหวะนี้อยู่อันดับหนึ่งสักทีเปิดโล่ฮะวูบมาวิบวับวิบวับเลยไม่ล่ะจังหวะนี้มาไม่พอฮะกดวิญญาณเลยไม่เล่าเฮ้อ มึงตามมาได้มึงตามมาทันเลยนะเว้ยฮะ อะไรอะไรจะแซงเอ๋ยมีวอตำรวจเสียงเข้ามาโอ้โหเรียบร้อยนะฮะ ถึงโจรสลัดจะใช้วีวอก็แล้วแต่เหอะนะแต่ผมนำมาได้อยู่ดีนะจังหวะนี้ถ้าเป็นชื่อแบบนี้นะผู้ชมก็ไม่ใช่บอทนะ สังเกตให้ดีนะถ้ามันเป็นบอทมันจะเป็นชื่อตัวละครจริงๆเลยนะเว้ยแต่อันนี้อันนี้ก็ไม่ใช่บอทนะผู้ชมนะที่เป็นชื่อเนี่ยเออพวกเนี้ย โอเคฮะในวันนี้ก็คงมีเท่านี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วไว้เจอกันใหม่นะฮะแล้วนะ นะแล้วคลิปหน้าก็จะลงอีกทีฮะเกี่ยวกับ BB Racing เนาะเกมวันพีเทเชียคูดนี้ผมก็ไม่ค่อยจะได้ลงแล้วนะคือแบบว่าผมจะมาสุ่มแค่กาชาเนาะแล้วไว้เจอกันใหม่นะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะบ๊ายบายนะครับ